สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable dot co นะครับ ก็วันนี้เรามาใน topic เกี่ยวกับเรื่องของรองเท้าหนังเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเป็นเพจเกี่ยวกับรองเท้าหนังนั่นเอง ทีนี้ที่เห็นผมอุ้มรองเท้าอยู่เนี่ยฮะ ก็คือวันนี้เราอยากจะมาชวนคุยเรื่อง Toe plate หรือว่า Toe tab นั่นเอง อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ลองดูนะครับ ตรงส่วนนี้เป็นส่วนของอะไหล่โลหะที่เสริมเติมเข้ามานะครับ อ่า เนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมจะมาอธิบายเรื่อง Toe plate หรือ Toe tab เนี่ย ก็คืออยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของไอ้พวกอะไหล่พวกนี้มันเอาไว้ทำอะไรนั่นเอง แล้วก็มันมันมีที่มาอย่างไร แล้วก็สุดท้ายเราจะใช้มันเพื่ออะไร แล้วก็ดูแลมันอย่างไรนะครับ ตัว Toe plate หรือว่า Toe tab เนี่ยเป็นที่นิยมมากนะครับในปัจจุบันนะครับ ซึ่งมันค่อยๆในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายๆเจ้าหลายๆผู้เล่นที่ให้รับบริการในการติด Toe plate มากขึ้นนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันจะพบว่าการที่เราใส่รองเท้าหนังเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าแบบพื้นนะครับเป็น material ที่แตกต่างกัน แต่ละแบบเนี่ยก็จะมีการสึกการใช้งานที่แตกต่างกันออย่างรองเท้าที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะมีพื้นตัวนี้ฮะเป็นพื้นหนังนะครับ จริงๆตอนนี้มันทำมาจากหนังฟอกฝาดที่เป็นหนังที่ทำมาเพื่อเป็นพื้นโดยเฉพาะเนาะอันเนี้ยก็คือถ้าเราใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยตรงส่วนนี้ครับ มันจะเป็นส่วนที่สึกก่อนเพื่อนเลย แล้วก็ส่วนที่เป็นตรงส่วน heel ตรงนี้ฮะก็คือมันจะค่อยๆสึกจากตรงนี้และตรงนี้ ตรงส่วนส้นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเกิดจากการที่เราเนี่ยเท้าของเราเนี่ยแบบย่ำลงไปกับส่วนของพื้น พอย่ำปุ๊บนะครับ มันจะเกิดแรงกระแทกแล้วก็ถากออกไปนะครับ ส่วนจังหวะที่เราเดินแล้วกดหน้าเท้าแบบนี้ลงไปนะฮะกดปุ๊บปลายเท้าตรงนี้ที่จิกกับพื้นเนี่ยก็จะทำให้มันสึกนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยฮะถ้าเกิดเราปล่อยไว้นานนะ มันจะค่อยๆสึกกินเข้าไปข้างใน กิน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 ไปปุ๊บ ตรงเนี้ยอย่างรองเท้าคู่นี้มีเป็นเป็น single leather sole นะฮะ ถ้ามันสึกจนถึงส่วนที่เป็น welt ก็คือส่วนตรงนี้นะฮะ welt เนี่ยก็คือคิ้วรองเท้าที่เขาทำการเย็บรอบตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยเอาไอ้ตรงคิ้วเนี่ยมาเย็บกับพื้นนะฮะ ถ้ามันสึกกินลึกไปข้างในปุ๊บเนี่ย เราก็ต้อง resole ในการดึงแผ่นหนังทั้งหมดเนี่ยกระชากมันออกมาเลย พอกระชากเสร็จปุ๊บ ต้องเอาไอ้ตรง welt ตรงเนี้ยกระชากออกมาอีก แล้วเย็บ welt ใหม่ แล้วก็เย็บพื้นใหม่ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะแพงนะ เดี๋ยวนี้ในไทยก็ประมาณสัก สามพัน อะไรอย่างเงี้ย ถ้าทำสวยๆนะ คือถ้าเกิดว่าทำแบบตั้งใจทำเลย เอาแบบฝีเข็มเนียนกริบ ใช้งานแล้วสวยงามอะไรเงี้ย ก็คือจะราคาประมาณนั้นเลย ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า เออ เราควรจะดูว่าเอออะไรที่จะ save cost ของเราได้ในอนาคตนะครับทีนี้ toe plate เนี่ยที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยคือฟังก์ชันหลักของมันเลยนะ คือการกันสึกนะเพราะว่าการที่เราใช้งานรองเท้าเยอะแล้วมันสึกเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าวัสดุหนังพวกนี้มันไม่ได้ทนทานขนาดนั้นคือมันทนนะแต่มันไม่ได้ทนทานขนาดนั้นคือมันมีข้อจำกัดของมัน แต่ถ้าเกิดเราใช้โลหะมาติดล่ะอ่ะอย่างโลหะตรงเนี้ยเราก็แค่ใช้มันไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดว่าโลหะมันสึกเราก็ถอดออกใส่อันใหม่ซึ่งโลหะเนี่ยเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงสูงมันเป็นเรื่องยากมากที่มันจะสึกนะฮะมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยส่วนตรงเนี้ยฮะตัวส่วน top lift ตรงเนี้ยเขาก็แค่เคาะเอา part นอกสุดออกมาแล้วก็เปลี่ยนแผ่นนอกสุดแล้วต่อกลับเข้าไปติดกาวเราก็จะได้เป็นส่วนที่แก้ไขได้แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพูดถึงโอกาสของการพังของรองเท้าที่จะทำให้เราเสียเงินเยอะที่สุดอันนี้ผมพูดเรื่องเสียเงินแล้วนะโอกาสที่ถ้ามันพังแล้วเสียเงินเยอะสุดมันอยู่ที่ตรงปลายเท้าเออถ้าเกิดเราติดเหล็กตรงเนี้ย toe plate ตรงปลายเท้ามันจะประมาณพันกว่าบาทเราติดตรงนี้ล่ะแล้วไอ้อันเนี้ยเรา expect ว่าจริงๆมันใช้งานได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปีเลยนะคือผมอะใช้มาสามปีทุกวันรู้สึกว่ามันผมว่ามันใช้ได้เรื่อยๆมันมันก็น่าจะ สี่ห้า ปีอะไรเงี้ยบางคู่เนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ปีเลยก็ได้ หนึ่งพัน กว่าบาทนะเราใช้ตรงนี้เท่ากับลดโอกาสการ resole ซึ่งครั้งละ สามพัน ตี สามพัน เนี่ยสมมุติถ้าเราไม่ติดปุ๊บเนี่ยเราใช้งานสองปี resole ทีนึงห้าปี resole ประมาณสองทีครึ่งก็ซัดไปเกือบหมื่นแล้วติด toe plate ไปเลยอันเดียวจบนะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราพูดถึง toe plate เนี่ยผมก็จะอยากให้ทุกคนแบบว่าลองจินตนาการนะฮะว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราเอา toe plate มาติดตรงนี้ล่ะมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับคือจริงๆเนี่ยการติด toe plate ตรงนี้ไม่ได้มีแต่ข้อดีนะคือในแง่มุมที่ผมมองการใช้เนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่ trade off ออกไปแล้วทำให้เราเนี่ยอาจจะสูญเสียแบบความเป็น original บางอย่างอย่างเช่นอันดับที่หนึ่งมันต้องทำลายแผ่นหนังออกไปบางส่วนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เอ้ยผมก็เสียดายนะคือสมมติเราทำพื้น เจ อาร์ Sole มาเลยแบบเป็นเป็นแบบโยฮันเลเนนบักมาแล้วก็พื้นมันดีมากเลยแต่ว่าตรงนี้เป็นโลโก้ไงแล้วเราก็ต้องแกะตรงนั้นไปนิดนึงเพราะว่าถ้าเขาไม่เฉือนตรงนี้ออกอะฮะมันก็จะเป็นเหล็กที่แบบว่างอกออกมาด้านนอกเลยพอเหล็กตรงนี้มันงอกออกมาด้านนอกอะฮะเวลาเดินมันก็จะไม่ smooth ดังนั้นเนี่ยเขาต้องเฉือนหนังตรงนี้ออกไปแล้วก็เหลือส่วนพื้นที่ตรงนี้ไว้แล้วเอาโลหะเนี่ยแปะกลับเข้าไปดังนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็สูญเสียหนังไปโดยไม่จำเป็นหนึ่งและอ่ะแต่ว่าเรามีวิธีการแก้ปัญหาก็คือว่าถ้าเราเนี่ยรู้สึกว่าเราอยากจะแก้ปัญหาคือเราใช้งานรองเท้าไปสักนิดนึงละกันจนถึงระดับที่มันสึกประมาณ หนาเท่ากับประมาณ toe plate นะ แล้วเราก็ค่อยเอามาติดเนาะ ซึ่งประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร อืม แต่ว่าใครจะมานั่งวัดอันนี้ คือคงมีผมเป็นคนบ้านั่งวัดอยู่คนเดียวนะ แต่ว่า หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร คือเป็นความหนาของ toe plate ที่เขาก็จะสามารถเอาไปติดอันเนี้ยต่อได้โดยที่ไม่ต้องเลาะหนังหรือแต่งอะไรมากจนเกินไปนะครับ ข้อเสียถัดไปล่ะ ผมพูดถึงเรื่องของการเดินที่อาจจะสูญเสียบุคลิกในเรื่องของเสียงนะฮะ คืองี้ตรงเนี้ยฮะ มันจะเป็นส่วนของโลหะนะครับ เวลามันเดินเนี่ย ผมจะเคาะให้ฟังนะ เป็นอย่างนี้นะ เสียงมันจะแก๊กแก๊กแก๊กแล้วถ้าเกิดว่าพื้นเป็นพื้นปูนนะครับ หรือพื้นโลหะมันจะได้เสียงดังแก๊บแก๊บ เสียงดังเลย ดังแก๊บดังเลย หรือว่าบางทีมันจะเสียงแบบแปลกๆแหลมออกมา ซึ่งลักษณะแบบนี้สำหรับตัวผมนะ ผมรู้สึกว่าในในมุมบางมุมเรารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเสียเสียความมั่นใจ เพราะว่าเวลาเราซื้อรองเท้าหนังเนี่ย จุดที่สำคัญที่สุดคือการเดินเนี่ย เสียงมันดังกรึบกรึบ หรือเสียงมันทุ้ม เสียงมันต่ำนะ ผมรู้สึกว่ามาดมาดของการเดินคนจะรู้สึกได้ว่า เฮ้ย คนนี้มันมันเดินทีนึงมันดูมั่นใจจังเลย เสียงมันเพราะมันเดินย่ำเต็มเท้าเลย แต่พอเราเดินแล้วมีเสียงตรงเนี้ยฟาดกับพื้น แก๊บแก๊บ เราก็จะรู้สึกว่า เออ มัน มันเหมือนเด็กนักเรียนรักษาดินแดงหรือเปล่า ที่เขาเอาแผ่นโลหะมาติดตรงเนี้ย ให้มันเคาะกันแล้วมีเสียงอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันไม่เท่เลย ไม่คูลนะฮะ แต่ว่าในแง่มุมของเสียงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นแง่มุมที่ใครๆก็จะใส่ใจนะ คือมันจะมีผมคนเดียวหรือเปล่าที่ใส่ใจ แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่ามัน มันอาจจะเสียบุคลิกเล็กน้อย แต่ว่ามันก็พอแก้ปัญหาได้โดยการออกแบบ อ่า ส่วนของ toe plate ตรงนี้ให้มันไม่มี อ่า ช่องอากาศภายใน ให้มันมีเสียงที่กังวาน เพราะข้างในเวลามัน มันมีช่องอากาศ มันมีความโค้งอ่ะ แล้วเหยียบแล้วเสียงกังวานเนี่ย มันก็จะทำให้เสียงมันดังแก๊บๆนะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ เอ่อ consider หรือว่าข้อที่เราต้องคิดถึงนะ ถ้าเราอยากจะทำ toe plate ไม่ให้มีเสียงดังแก๊บแก๊บเดินแล้วมันรู้สึกไม่เท่อะไรเงี้ย แล้วก็ เอ่อ อันถัดไปผมก็จะรู้สึกว่าการติด เอ่อ toe plate เนี่ย ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถทำได้ในทุกรองเท้านะฮะ ผมอยากจะบอกก่อนว่าอย่างคู่นี้เป็น hand welt หรือว่าเราทำ Goodyear welt เราจะสามารถติด toe plate ได้ เพราะพื้นมีความหนาประมาณหนึ่ง อืม ถ้าพื้นมีความหนา ไอ้ตรงส่วนของหมุดตรงนี้ฮะ ที่เขาไขลงไปมันก็จะมีพื้นที่ให้มันแบบเกาะเข้าไปที่หนัง แล้วก็แน่นติด แต่ถ้าเกิดว่าเราลอง เราลองมองไปถึงวัสดุอื่นๆล่ะ เช่น เช่น เอ่อ เราไปซื้อรองเท้าที่เป็น Belgian Loafer พื้นบางติดกาวมา แล้วพื้นมันบางมาก เราติดตรงเนี้ย หมุดมันเอาไม่อยู่ฮะ มันก็จะหลุดหรือว่าพื้นจะทะลุขึ้นไป แล้วไอ้ตรงโลหะตรงนี้ก็ไปแทงเท้าเราแทน ซึ่งก็เป็นข้อที่เป็นข้อจำกัดที่เออมันก็สามารถทำได้แค่นี้ หรือรองเท้าเบรกบางอันนะ ถ้าพื้นบางมากๆ อย่างเช่น Gucci หนึ่งเก้าห้าสาม เนี่ย พื้นบาง slim เดินแล้วดูคุณชายมากเลย แต่ว่าติด toe plate ไม่ได้ เพราะว่าพื้นตรงนี้มันบางเกินไป อ่า นี่เป็นข้อจำกัด สาม อย่างนะ ก็คือว่า หนึ่ง เลย ก็คือสูญเสียหนังนะฮะ สอง ก็คือเรื่องของเสียง และสุดท้ายก็คือเรื่องของแบบมันสามารถทำไม่ได้ในบางกรณีเนาะ ทีนี้เราลองชั่งน้ำหนักเองแล้วกันนะว่า แล้วเราอ่ะชอบแบบไหนล่ะ คือเราชอบที่เราอยากจะใช้มันคุ้มๆ ใช้ลุยๆ หรือเราอยากให้มันใส่แล้วบุคลิกดี คือถ้าเกิดว่ารองเท้าคู่นั้นมันเป็นรองเท้าแบบท่าไม้ตายของคุณอ่ะ คุณไม่ได้ใช้ คุณใช้มันปีหนึ่งประมาณไม่ถึงสิบครั้ง toe plate อาจจะไม่ได้จำเป็น แต่ถ้าคุณแบบใส่ลุย ใส่บู๊นะฮะ ก็ผมแนะนำเลย toe plate ใส่ไปนะฮะ ก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นส่วนของ toe plate ของรองเท้าของ Tree นะฮะ ซึ่งเป็น เอ่อ ผมเนี่ยไปตัดอันเนี้ยมาเป็นแบบเป็น made to measure ของ Tree Shoe ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นพื้น hand welted นะฮะ เขาเซาะแล้วก็เขาเย็บ ทีเนี้ยผมรู้สึกว่า เอ้ย ตรงปลายมันเริ่มสึกแล้ว แต่ว่ามันอาจจะยังไม่สึกมาก ซึ่งผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย รองเท้าคู่นี้เป็น Tree นะ ผมก็ คือผมเป็นแฟนคลับแบรนด์เขาประมาณหนึ่งมานานแล้วนะ คือเป็นแบรนด์ไทยที่ทำให้ผมรู้สึกแบบ เอ้ย จริงๆแล้วประเทศไทยอ่ะก็มีแบรนด์คุณภาพอ่ะ อืม ทีเนี้ยคือเขาเป็น shoemaker มาจากแบบเรียนมาจากอิตาลีเลย แล้วก็พอเขากลับมาเขารู้สึกว่า เฮ้ย ลองพัฒนา toe plate ที่เป็นของเขาเองขึ้นมา ผมก็เลย งั้นเอา toe plate อันเนี้ยไปติดกับเขาเลย จะได้เป็นรองเท้าของ Tree แล้วก็เป็น toe plate ของ Tree ด้วยนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว เอ่อ ที่เป็น toe plate ของ Tree นะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นทองเหลืองด้านเนี้ย ฝั่งเนี้ยเขาจะไปชุบทองเหลืองนะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นแบบเป็น เป็นเหล็กเป็นโลหะด้านใน ซึ่งจะมีโลโก้เป็นลักษณะแบบนี้ คือ คือผมดูผมรู้สึกเหมือน เหมือนแบบสัญลักษณ์ของตาเลยครับ เป็น อิลูมินาติ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นตา ตาพายุอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็จะมีโลโก้ของ Tree นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีหมุดที่เขาไขลงไปเนี่ย ก็จะอยู่ สาม จุดตรงนี้นะครับ คือรีวิวแบบนี้ให้ดูเนี่ย คือผมลองคุยกับเขาดูนะครับว่า เฮ้ย การดีไซน์ที่เขามาทำไมเขาถึงเลือกทองเหลืองนะ ก็คือเขาบอกว่าทองเหลืองเนี่ย หนึ่ง คือมันไม่เกิดสนิมนะครับ คือการที่มันไม่เกิดสนิมเนี่ย แปลว่าอะไร แปลว่ามันก็จะใช้งานได้ยาวนาน เพราะว่าสนิมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โครงสร้างของโลหะมันมีปัญหา ส่วนด้านในนะฮะ มันเป็นโลหะที่เป็นแบบเป็นเหล็กเนี่ย มันจะอยู่ด้านในมันอาจจะไม่ได้โดนน้ำอยู่แล้ว แต่ด้านนอกเนี่ยพอชุบทองเหลืองปุ๊บ ก็จะให้ feeling ที่มีความ เอ่อ เหมือน เหมือนแบบ เอ่อ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของสนิมเนาะ มันก็จะมีความแบบเนียนแล้วก็ไม่มีสนิมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเห็นด้วยนะกับจุดนี้ สอง คือเรื่องความสวยงาม คือเขาบอกว่า คือสีเหลืองๆเนี่ย มันจะดูเขาเรียกว่าดูโดดออกมากับพื้นรองเท้าที่เป็นพื้นหนังสีน้ำตาล เออ เนี่ย คือผมรู้สึกว่า เฮ้ย พอมันเหมือนกับว่าเราใส่รองเท้าหนังที่มีสีน้ำตาลและมีอะไหล่ทอง มันดูเข้ากันนะ มันดู มันดูแบบ เฮ้ย มันสวย แล้วพอตอนที่ผมดูแผ่นเนี้ยข้างนอกเนี่ย จะรู้สึกว่า โห มันมันเหลืองจังเลยอะ <laughs> มันแบบมันเหลืองอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่พอมันมาอยู่บนพื้นหนังสีน้ำตาล เอ้ย เออ มันดีว่ะ มันเหมือนกับว่าเป็นแบบสีผิวที่มีอะไหล่สีทอง แล้วมันจะรู้สึกมันขับออกมา มันดูสวยนั่นเองเนาะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ที่ชุบทองเหลืองเนี่ย คือความสามารถในการนำไฟฟ้าของเขาจะต่ำ คือ <laughs> คือ เอ่อ อย่าง toe plate โดยทั่วไปเนี่ย มันจะมีส่วนผสมของโลหะแบบเหล็กหรือทองแดงอะไรพวกเนี้ยที่เขาเอาไปทำมอเตอร์อะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นส่วนที่เป็นแบบสายล่อฟ้านะฮะ สมมุติว่าเราต้องเดินข้างนอก แล้วก็ในช่วงครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้วอยู่ๆเนี่ยเราเนี่ยก็ใส่ toe plate ที่เป็นทองแดง แล้วก็โดนฟ้าผ่า <laughs> ก็มันอาจจะเกิดยาก ผมว่ามันไม่น่าจะเกิดง่ายๆ แต่ว่าส่วนตัวผมว่าเออ เอ่อ เรา เราไม่ใช่คนดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราอาจจะโดนฟ้าผ่าอะไรก็ได้นะฮะ เราก็พยายามตัดปัจจัยบางอย่างที่คิดว่าถ้ามันล่อฟ้าเนี่ย มันอาจจะอันตรายกับเรา <laughs> โอเค ไม่เกี่ยวนะฮะ ก็คือรู้สึกว่า โอ๊ย โอ้โห เขาใส่ใจจังเลยในเรื่องดีไซน์อะไรเล็กๆน้อยๆ ผมก็ค่อนข้างชื่นชอบนะฮะ ทีนี้ พอเราพูดถึงภายนอกปุ๊บเนี่ย เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ทองเหลืองว่ะ เฮ้ย เราซื้อว่ะ แล้วก็ โอเค เราลองใส่ อ่า อันนี้ผมไปลองใส่มาประมาณสองครั้งนะ ผมรู้สึกว่า เนื่องจากว่าเขาดีไซน์ยังไงไม่รู้นะ คือมันแบบ คือมันเคาะแล้วเสียง คือเสียงมันไม่ดังกริบกริบ คือเวลาเราใช้ toe plate บางอันเนี่ย มันกริบกริบ เสียงมันจะดังเก็บเก็บกิบกิบ เสียงมันดูไม่ ไม่หล่อ แต่อันเนี้ยมันเป็นเสียงแบบ ไม่ขนาดนั้น อ่ะ คือผมก็เลยบอก เฮ้ย การดีไซน์แบบนี้ คือพี่ดีไซน์ยังไงให้มันออกมามีลักษณะที่เสียงมันไม่ ไม่ได้ดูแก๊บแก๊บ คือมันจะทึบหน่อย ไม่ได้กังวานเกินไป เขาบอกว่ามันเกิดจากการที่เขาเนี่ยพยายามดีไซน์ให้ด้านในเนี่ยมันไม่มีช่องอากาศ เออ ไอ้ตรงด้านในเนี่ยมัน มันไม่มีช่องอากาศ คือมันทำให้มันเรียบไปกับหนัง ตีเข้าไปเรียบ สุดท้ายข้างในเนี่ย คือมัน มันรวมกันเป็นพื้นเดียวกับหนังโดยสมบูรณ์ประมาณหนึ่ง คือพอมันเข้าไปตรงนั้นปุ๊บเนี่ย แล้วไม่มีช่องอากาศครับ เมื่อมันกระแทกเนี่ย มันก็ไม่มีเสียงอะไร เสียงดังให้มันดูน่ารำคาญนั่นเองนะ แล้วก็ลวดลายตรงเนี้ย เขาบอกว่าไอตอนที่เขาดีไซน์เนี่ย เขาก็ดีไซน์ให้ลวดลายตรงเนี้ยมันมีความแบบว่า ไม่ได้มีร่องแบบร่องที่จะทำให้เกิดเสียงได้แบบนั้น เออ ก็เป็นเป็นแนวคิดการออกแบบที่ยอดเยี่ยมนะ คือผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจในในทุกๆรายละเอียด ซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบเลยกับเสียงของมัน แล้วก็ เรื่องสนิมก็คุ้มและคือสนิมไม่ขึ้น อายุการใช้งานนานแน่นะครับ แล้วก็ไม่นำไม่นำไฟฟ้าด้วย สวยงามเป็นสีทอง แล้วก็เสียงก็แบบไม่ก๊อบแก๊บนะฮะ เป็นเสียงแบบทุ้มๆหน่อย แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันน่าจะนานกว่า toe plate ที่เป็นโลหะเพียวๆนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากเขามีอะไหล่ที่ดีแล้วเนี่ยเขายังมีมีมีความสามารถมีช่างฝีมือดี เขาอาจจะติดเองก็ได้นะ คือเขาเนี่ยใช้วิธีการในการเจาะพื้นหนังด้านข้างตรงเนี้ยลงไปนะฮะในระยะหนึ่ง หนึ่งผมว่ามันน่าจะประมาณสักหนึ่งมิล หนึ่งจุดห้า มิลอะไรเงี้ย แล้วก็พอตัดหนังออกไปแล้วเขาก็เติมให้มันเท่ากัน ทำให้ถ้าเราลองลูดดูเนี่ย ไม่สะดุดเลยนะฮะ มันจะแบบฟืบขึ้นไป คือพื้นหนังเนี่ยมันยังเป็นอันหนึ่งอันเดียวมันเป็นเป็นแบบมันไม่ได้มีแบบพื้นที่หนาออกมา ถ้าพื้นตรงนี้หนาออกมาเดินผมว่าผมอาจจะมีล้มหัวแตกได้แต่ว่า คือเขาเก็บงานแบบเก็บงานดีอ่ะ มีการฝานออกไป ฝานออกไปปุ๊บ ประกอบเข้าไปแล้วเจียเหล็กทำตรงเนี้ยเจียจนมันเข้ากับตรงส่วนของหัวรองเท้าเลย คือมันก็เลยเป็นการรวมกันของสองอย่างก็คือมีวัตถุดิบที่ดีและมีฝีมือที่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยรองเท้าคู่เนี้ยถ้าเอาไปติดมานะ perfect คู่เนี้ยใช้ยาวๆนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าเออมาแนะนำกันแล้วกันว่าตอนนี้มันก็มีอีก option หนึ่งที่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ลองลองไปดูงานเนี่ยก็จะเออเข้าใจได้ระดับหนึ่งแหละว่ามันมันมีอะไรที่มันเป็นข้อดีเทียบกับของเอ่อตัวอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการเอ่อรีวิวการใช้ Toe plate นะฮะของ Tree Shoe ซึ่งผมค่อนข้าง happy กับมันมากเลย แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อไปที่ Artigiano นะครับ ก็จะมีเหมือนกับบริการติด Toe plate ด้านในนะครับ สามารถ inbox ไปคุยได้นะครับ หรือว่าส่งรูปรองเท้าหรือว่าส่งอะไรไปให้เขาดูได้ ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าครบวงจรนะฮะในร้านร้านนี้นะครับผมก็วันนี้ก็คือขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถ inbox มาคุยกันได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจผลิตภัณฑ์นะครับ หรือว่าสนใจ product กับ service ต่างๆ จากการในหมายถึงในการดูแลรองเท้าเนี่ยก็จะไปดูใน artigiano b k k dot com ก็ได้ หรือว่า Facebook ไอ จี artigiano dot official นั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่กันมาพอสมควรเลยนะ ก็ยังไงถ้าอยากให้ทำอะไรเพิ่มนะครับ inbox มาคุยกันได้เลยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย